สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม RPG Maker ค่ะ ไปดูวิธีเล่นกันเลยค่ะ
弥漫着故乡清新的空气，
กดเข้าไปที่เกมนะคะ
飘
แล้วกด Enter ค่ะ
一整天有持续。阳光下奔跑，可爱的小狗不再
แล้วเราจะมีหมู่บ้านที่เราสร้างขึ้นมานะคะ
小
ก็จะมี
飞走天空。
หมู่บ้าน โรงแรม แล้วก็
树荫
เอ่อ shop ขายอาวุธนะคะ แล้วก็จะเป็นที่ขายชุดเกราะค่ะ
清风四处
ดูวิธีเล่นกันเลยนะคะ
就往季节，让我出发，我们抵达。
อันนี้ก็จะเป็นโรงแรมนะคะ เราไปพูดคุยว่าเราจะนอนพักที่โรงแรมนะคะ
向左着萤火虫将去马蹄疾，沿着小径分岔的花园自由起步。夜深夜翻过一座七彩山谷，冒险来迷路，一起去海边寻找珊瑚。这奇妙的世界充满幻想。
ต่อมาเราจะไปที่ร้านไอเทมค่ะ ไปเลือกหาซื้อไอเทมนะคะ
发向远方出发，每一个冬天都有你在，这奇妙。
ซื้อไอเทมเสร็จเราก็จะไปที่ร้านขายเกราะหรืออาวุธนะคะ
不用怀疑，进入魔法的森林。
เราพูดคุยแล้วนะคะ แต่เราซื้อไม่ได้นะคะ เพราะว่าตังเราไม่พอค่ะ
河流珊瑚礁滩的身影，
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเล่นเกมด้วยแอป RPG Maker ค่ะ
描绘着画面多。